มาทางเทศบาลก็ได้จัดฝึกอบรม ทำหมี่โคราช หรือภาษาโคราชเราจะเรียกว่าขั่วหมี่โคราชนะครับ ก็คือเป็นอาหารซึ่ง เป็นอาหารพื้นบ้านของชาวโคราชเรา แล้วก็เป็นอาหารที่ได้รับความนิยม มีชื่อเสียงในเมืองโคราชเรามาช้านาน ใครที่มาเมืองโคราชเราก็จะนึกถึงขั่วหมี่โคราชนะครับ หรือผัดหมี่โคราชนะครับ ก็ถือว่าเป็น จะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อันหนึ่งของเมืองโคราชของการกระตุ้นเศรษฐกิจในเมืองก็ว่าได้นะครับ เพราะเนื่องจากว่า ก็เป็นอันหนึ่งที่เวลา นักท่องเที่ยว มาทานก็จะนึกถึง ผัดหมี่โคราชหรือขั่วหมี่โคราชนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้ฝึกอบรมให้กับ ผู้นำชุมชน แล้วก็พี่น้องประชาชนที่มีความสนใจ จะเปิดร้านอาหารทำกินเองที่บ้านก็ได้ นะครับ ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกหน่อย เราก็จะเห็นว่า ก็จะมีผัดหมี่โคราชขั่วหมี่โคราชเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนะครับ แล้วก็จะขยายไปยังจังหวัดอื่นๆนะครับ ใครมาเที่ยวเมืองโคราชก็มาทานเงินก็ไหลเข้าเมืองโคราช อันนี้ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าเป็น power เล็กๆนะครับ อันหนึ่งที่จะเป็นการกระตุ้นเพราะว่าหลังจากนี้ไปประเทศเปิดประเทศแล้วเนี่ยคนก็จะเริ่มกลับมาท่องเที่ยวกัน นะครับ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ซอฟต์พาวเวอร์ที่ มีหลาย ๆ อันในเมืองโคราชไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นะครับ แล้วก็ อาหารการกินไก่ย่าง อย่างเงี้ยนะครับขั่วหมี่พวกนี้เป็นของประจำถิ่นนะครับ ใครมาเที่ยวไปเที่ยวเขาใหญ่ไปหาไปไหว้หลวงพ่อคูณมาไหว้ย่าโม ไปพิมาย ไปซื้อผ้าไหมที่ปักธงชัยไปดู ด่านเกวียน กลับมาก็มาแวะทานอาหารดีๆ ไก่ย่าง แล้วก็ขั่วหมี่โคราชก็เชิญชวนพี่น้อง ชาวไทยทุกท่านนะครับ ใครที่ชอบทานอาหารอร่อยๆเชิญที่โคราช
ไม่ใช่หมู